มีคนติดตามแน่นอนครับขอเชิญพบกับนายทะเบียนพรรคประชาชนครับคุณณัฐวุฒิบัวประทุมครับ
ดีพี่น้องชาวพิษณุโลกเขตหนึ่งทุกท่านนะครับ ทั้งที่มาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันที่ถนนคนเดินวันนี้ แล้วก็ ที่อาจจะรับชมอยู่ทางช่องทางไลฟ์ต่างๆทางบ้านนะครับ เราน่าจะทราบดีกันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าวันที่ 15 กันยายนนี้เนี่ยเรามีนัดกันนะครับ เพราะว่าเรามีการเลือกตั้งซ่อมสำหรับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแค่เขตเดียวทั่วประเทศนะครับ ก็คือพิษณุโลกเขตหนึ่งนะครับนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับ
เป็นจดหมายน้อยนะท่านผู้ชมนะ
ขอบคุณมากครับ ครับวันที่ 15 กันยายนนี้เรามีนัดกันนะครับอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกเขตหนึ่งทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่อาศัยอยู่ในพิษณุโลกเขตหนึ่งเลยหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ทะเบียนบ้านอยู่ที่พิษณุโลกเขตหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้อาจจะทำงานอยู่นอกเขตนะครับว่าอย่าลืมล็อกตาราง
เสียงคุณไอติมชัดเจนไหมฮะท่านผู้ชม
วันที่ 15 กันยายนเพื่อกลับมาใช้สิทธิ์นะครับ สิ่งที่สำคัญกว่าว่าท่านจะเลือกเบอร์ไหนคือท่านมาเป็นส่วนหนึ่งในการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็มากำหนดอนาคตว่าพิษณุโลกเขตหนึ่งจะมีตัวแทนเป็นใครนะครับจะเข้าไปขับเคลื่อนแนวทางอย่างไรในสภาผู้แทนราษฎรครับแน่นอนผมเชื่อว่าหลายคนที่อาจจะรับฟังอยู่ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีตัวเลือกอยู่ในใจแล้วนะครับว่าอยากจะเลือกเบอร์ไหนระหว่างเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะครับบางคนมาที่นี่ก็รู้อยู่แล้วว่าอยากจะเข้าไปเลือกเบอร์หนึ่งดูจากสีเสื้อก็รู้กันอยู่แล้วนะครับก็แค่จะมาให้กำลังใจแต่ผมอยากจะเชิญชวนแบบนี้ครับผมเชื่อว่าแม้หลายๆคนในที่นี้อาจจะมีเบอร์หนึ่งอยู่ในใจอยู่แล้วแต่แน่นอนเราอาจจะมีคนในครอบครัวเราอาจจะมีเพื่อนที่เรารู้จักคนรู้จักที่อาจจะยังลังเลอยู่ไม่แน่ใจว่าควรจะออกมาใช้สิทธิ์ไหม
ชัดเจนกด 1ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม The Republic ด้วยท่านผู้ชมครับ
ถ้าออกมาใช้สิทธิ์แล้วไม่แน่ใจว่าควรจะกาเบอร์หนึ่งหรือว่ากาเบอร์สองนะครับแน่นอนประชาธิปไตยเป็นการแข่งขันนะครับผมคิดว่าผมเคารพสิทธิ์ของทุกคนอยู่แล้วว่าในท้ายสุดแล้วจะตัดสินใจเลือกเบอร์ไหนและไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะเป็นยังไงเราก็พร้อมเคารพผลการเลือกตั้งดังกล่าวนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าคำถามหนึ่งที่อาจจะถูกพูดถึงกันบ่อยครั้งนะครับรวมถึงที่คุณกรุณพลพูดเมื่อสักครู่นะครับคือบางคนอาจจะมองบริบทของการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่เหมือนกับการเลือกตั้งสสทั่วไป ในการเลือกตั้งสสทั่วไปเนี่ยเราเลือกไปแล้วเรายังไม่รู้ว่าเลือกไปแล้วใครจะเป็นรัฐบาลใครจะเป็นฝ่ายค้านเลือกไปแล้วไม่รู้ว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่นั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนที่พี่น้องประชาชนพิษณุโลกเขตหนึ่งให้ความไว้วางใจกับคุณปฏิพัฒน์เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมปี 66 เนี่ยผมเชื่อว่าปัจจัยอย่างหนึ่งสำคัญเลยก็คือต้องการไม่เพียงแค่ให้คุณปฏิพัฒน์ไปเป็นตัวแทนของชาวพิษณุโลกเขตหนึ่งแต่ต้องการจะให้พรรคก้าวไกลเข้าไปเป็นรัฐบาลต้องการให้คุณพิธาเป็นนายกเพื่อพยายามไปผลักดันนี้ปฏิเสธไม่ได้ดังนั้นผมเข้าใจครับนโยบายที่เราได้สื่อสารไปกับพี่น้องประชาชนว่าณปัจจุบันบริบทการเลือกตั้งซ่อมสสก็อาจจะแตกต่างกันออกไปเพราะเราเลือกไปครั้งนี้ไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวนายกไม่ได้เปลี่ยนตัวรัฐบาลไม่ได้เปลี่ยนตัวสถานะของพรรคประชาชนอดีตพรรคก้าวไกลในฐานะฝ่ายค้าน ดังนั้นมันอาจจะมีคำถามในใจ เพื่อนๆเราหลายคนว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้จะเลือกสสฝ่ายค้านไปทำไมเลือกคุณโฟกณัฐชนนท์เข้าไปแล้วก็ไม่ได้สามารถไปเข้าสู่อำนาจฝ่ายบริหารผลักดันนโยบายได้โดยตรงอยู่ดีจะเลือกสสฝ่ายค้านเพิ่มอีกคนหนึ่งทำไมนะครับวันนี้ผมมีคำตอบมาให้นะครับและเป็นคำตอบที่ผมอยากจะเชิญชวนทุกคนที่สนับสนุนเราเนี่ยบอกต่อให้กับเพื่อนๆที่ยังลังเลอยู่นะครับว่าทำไมถึงแม้คุณโฟกณัฐชนนท์เข้าไปแล้วจะเป็นสสฝ่ายค้านทำไม 15 กันยายนนี้ควรจะเข้าคูหาและก็กาเบอร์หนึ่งผมสรุปเหตุผลสั้นๆเป็น3เหตุผลผมได้มัน3ต่อนะ3ต่อที่คุณโฟกจะเข้าไปทำในฐานะสสของพิษณุโลกเขตหนึ่ง ต่อที่1ครับคือคำว่าต่อยอดนะครับต่อยอดหมายถึงอะไรต่อยอดหมายถึงต่อยอดแนวทางการทำงานของคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาในฐานะสสพิษณุโลกเขตหนึ่งอดีตพรรคก้าวไกลนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าตลอดชีวิตทางการเมืองของคุณปฏิพัฒน์เนี่ยในระหว่างที่เป็นสสของพี่น้องชาวพิษณุโลกเขตหนึ่งเนี่ยไม่เคยเป็นสสซีกรัฐบาล แต่ถามว่าตรงนั้นเป็นอุปสรรคไหมสำหรับคุณปฏิพัฒน์ในการพยายามจะใช้กลไกสภาเพื่อมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะไม่ว่าจะเป็นเรื่องถนนหนทางไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามที่ทำให้พี่น้องนั้นทุกข์ร้อนไม่สบายใจหมออ๋องก็ใช้กลไกสภาเต็มที่ผ่านกลไกกรรมาธิการเพื่อมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนผมเห็นมากครับผมติดตามโซเชียลมีเดียของหมออ๋องเห็นกรรมาธิการหลายคณะมากที่เข้ามาศึกษาแล้วก็พยายามจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่พิษณุโลกนะครับดังนั้นหมออ๋องพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าถึงแม้เป็นสสฝ่ายค้านก็สามารถดึงกลไกสภาเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ ดังนั้นผมเชื่อมั่น 100% ว่าหากคุณโฟกณัฐชนนท์เข้าไปเป็นผู้แทนของพี่น้องชาวพิษณุโลกเขตหนึ่งคุณโฟกก็จะต่อยอดแนวทางการทำงานทั้งหมดที่คุณปฏิพัฒน์เคยทำมาครับที่ผมมั่นใจแบบนี้เพราะว่าทุกครั้งที่ผมร่วมกิจกรรมกับคุณปฏิพัฒน์ที่พิษณุโลกจะเจอคุณโฟกณัฐชนนท์ยืนอยู่ข้างกายตลอดเพราะสองคนนี้อยู่ในทีมเดียวกันทุกงานที่หมออ๋องขับเคลื่อนในสภาก็มีคุณโฟกณัฐชนนท์ขับเคลื่อนร่วมกันไปด้วยนะครับดังนั้นตอนที่หนึ่งที่ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนคือคำว่าต่อยอด
ขอบคุณมากครับคุณห่วงครับ
ตอนที่สองครับคือคำว่าตรวจสอบ
คน ตลาดนี่คนเยอะจริงๆนะท่านผู้ชม
ครับ ผมไม่ปฏิเสธว่าถ้าใครในที่นี้รู้สึกว่า1 ปีที่ผ่านมาภายใต้รัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ ถ้าใครที่คิดว่านโยบายทั้งหมดที่ออกมาโดยรัฐบาลนั้นสมัยนายกเศรษฐานั้นตอบโจทย์ตรงจุดเข้าเป้าทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านมีอยู่ในใจอยู่แล้วว่าจะไปกาให้กับสสพรรคเพื่อไทยอันนั้นเราเคารพความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน แต่หากสมมติว่ามีพี่น้องที่อาจจะรู้สึกว่านโยบายบางอย่างของรัฐบาล1 ปีที่ผ่านมามันยังไม่ตอบโจทย์มันยังไม่ตรงจุดมันยังเกาไม่ถูกที่คัน การมีสสฝ่ายค้านอย่างคุณโฟกณัฐชนนท์เข้าไปจะเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งกับพี่น้องประชาชนเพราะหากในอนาคตรัฐบาลที่เป็นชุดเดิมแต่อาจจะเปลี่ยนตัวนายกก็ดีออกนโยบายอะไรออกมาที่มันไม่เข้าเป้ามันไม่ไปในการจะทักท้วงรัฐบาลที่มาจากพรรคเดียวกันแต่ถ้าพี่น้องพิษณุโลกเขตหนึ่งมีตัวแทนที่มาจากที่ฝ่ายค้านคุณโฟกณัฐชนนท์ก็จะไม่ต้องเกรงใจใครสามารถทำงานเต็มที่ในการตรวจสอบทักท้วงนโยบายอะไรก็ตามการบริหารจัดการโครงการอะไรก็ตามของรัฐบาลที่อาจจะไม่ตรงจุดหรือมีความไม่โปร่งใสนะครับอันนี้คือประโยชน์ที่แต่ละท่านจะได้ในการมีสสฝ่ายค้านเพิ่มเข้าไปเพื่อตรวจสอบและทำให้เสนอแนะรัฐบาลให้ผลักดันนโยบายที่ตรงจุดมากขึ้น ส่วนตอนสุดท้ายครับก่อนที่ผมตอนสุดท้ายครับ
กดติดตาม The Republic ด้วยนะท่านผู้ชมครับ
คือคำว่า เติมจะมอบเวทีให้กับท่านต่อไปซึ่งก็ไม่แน่ใจว่า
สดจาก
เสียงในสภา
พิษณุโลกนะท่านผู้ชม
เติมเสียงในสภาหมายถึงว่าอะไร และหลายพรรคอะไรในสภาต้องยกมือโหวต ตามระบบรัฐสภาตามคณิตศาสตร์ขั้นพื้นฐานจะยกมือยังไงเนี่ยส่วนใหญ่รัฐบาลก็ชนะฝ่ายค้านอยู่แล้วเพราะรัฐบาลมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งฝ่ายค้านเป็นเสียงข้างน้อยมีเสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่ง หลายท่านจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเติมอีกหนึ่งเสียงมันจะไปเปลี่ยนสมการอะไรได้บ้างครับผมก็อยากจะสื่อสารกับพี่น้องว่าอย่าคิดว่าหนึ่งเสียงไม่มีความหมาย ถ้าเราจำกันได้นะครับเมื่อย้อนไปประมาณ3 ปีที่แล้วในสภาชุดที่แล้วจำได้ครับมีกฎหมายหนึ่งที่พี่น้องพิษณุโลกหลายคนโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรฝากความหวังไว้นั่นคือกฎหมายสุราก้าวหน้าที่พยายามจะปลดล็อกให้ผู้ผลิตรายย่อยสามารถเข้ามาผลิตแอลกอฮอล์ได้นะครับซึ่งพอเป็นเช่นนั้นเราก็เชื่อว่าจะทำให้ราคาพืชผลทางการเกษตรที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตดังกล่าวนั้นขึ้นตามไปด้วยเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรตามไปด้วยดังนั้นเรามีพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศรวมถึงพิษณุโลกที่ฝากความหวังไว้กับกฎหมายดังกล่าวท่านจำได้ไหมครับว่ากฎหมายนั้นผ่านไม่ผ่าน กฎหมายนั้นไม่ผ่านครับถามว่าไม่ผ่านไปกี่เสียงแพ้ไปแค่2 เสียงเท่านั้น หากวันนั้นสส1 2 คน 3 คนเปลี่ยนใจจากโหวตไม่เห็นชอบมาเป็นการโหวตเห็นชอบกฎหมายดังกล่าวตอนนี้กฎหมายสุราก้าวหน้าถูกบังคับใช้ไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นอย่าคิดว่าหนึ่งเสียงไม่มีความหมาย หนึ่งเสียงในสภามีความหมายเป็นอย่างยิ่งต่ออนาคตของพี่น้องประชาชนดังนั้น ผมเลยอยากจะเชิญชวนว่าถ้าใครเห็นด้วยกับกฎหมายที่พรรคก้าวไกลพยายามจะผลักดันไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของสุราก้าวหน้าไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นไม่ว่าจะเกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิแรงงานไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมก็อยากให้ทุกคนนั้นเติมอีกสักหนึ่งเสียงเข้าไปในสภาในฐานะสสพรรคประชาชนเพื่อเพิ่มโอกาสให้กับกฎหมายดังกล่าวนั้นสามารถผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรได้ และผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่แต่กฎหมายสุราก้าวหน้าที่ผมยกมาดังนั้น ถ้าท่านกาเบอร์1 15 กันยายนนี้ให้กับคุณโฟกณัฐชนนท์ส่งคุณโฟกเข้าไปเป็นผู้แทนของพี่น้องชาวพิษณุโลกเขตหนึ่ง มั่นใจได้ว่าท่านจะมีอีกหนึ่งเสียงที่ยกมือเห็นชอบให้กับกฎหมายสุราก้าวหน้าและยกมือเห็นชอบให้กับกฎหมายอื่นๆที่ทางพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนอดีตพรรคก้าวไกลเราจะผลักดันเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่เราเคยสื่อสารกับพี่น้องประชาชนสมัยเป็นพรรคก้าวไกลดังนั้นกล่าวโดยสรุปครับ ถ้าเกิดว่าท่านเจอใครที่ยังลังเลอยู่หรือถ้าใครที่รับฟังอยู่ตอนนี้ยังรู้สึกลังเลใจว่า เป็นการเลือกตั้งซ่อมจะเลือกสสฝ่ายค้านไปทำไมเลือกไปแล้วก็เป็นรัฐบาลไม่ได้อยู่ดีผมมี3เหตุผลครับ1ถ้าเลือกคุณโฟกณัฐชนนท์คุณโฟกจะต่อยอดแนวทางการทำงานของคุณปฏิพัฒน์ประสานกลไกสภามาแก้ไขปัญหาในพื้นที่โฟกจะช่วยตรวจสอบนโยบายของรัฐบาลที่2คุณเพื่อทำให้นโยบายทั้งหมดที่ออกมามันตรงจุดมากขึ้นอย่างที่3ครับคุณโฟกจะช่วยเติมเสียงในสภาเพื่อให้กฎหมายของอดีตพรรคก้าวไกลและพรรคประชาชนนั้นผ่านความเห็นชอบจากสภาได้และสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศนี้ดังนั้นไม่ต้องลังเลครับ15 กันยายนนี้ เข้าคูหากาเบอร์1ใครมีเพื่อนบอกเพื่อนใครมีคนในครอบครัวที่ยังลังเลบอกคนในครอบครัวนะครับแล้วก็15 กันยายนนี้เราเข้าไปสร้างประเทศไทยที่ดีขึ้นไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวดูอินฟลูเอนเซอร์นะฮะ
ถูกไหม
อินฟลูเอนเซอร์บัวปทุมนะ
แนะนำยังไงดีนะครับใครเห็นคนนี้น่าจะพอ จำได้เนาะว่าเวลาเราเปิดประชุมสภาเนี่ย
ส่วนเสื้อสีส้มเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะฮะ
น่าจะเป็นสสคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาอภิปรายบ่อยที่สุดพยายามใช้เวทีสภาบ่อยที่สุดในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง
ตอนนี้ก็รีวิวแล้วก็เป็นผู้ช่วยหาเสียงนะท่านผู้ชมครับ
ใครรู้ไหมครับว่าสสณัฐวุฒิมาจากจังหวัดไหน อ่างทองแสดงว่ามีคนติดตามแน่นอนครับขอเชิญพบกับนายทะเบียนพรรคประชาชนครับคุณณัฐวุฒิบัวประทุมครับ